เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Night Crows กับผม NutserX นะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ก็มาเตรียมตัวก่อนที่เซิร์ฟเวอร์ global จะเปิดจริงนะครับ กับอาชีพ Assassin นั่นเองนะครับ ใครที่มีอาชีพนี้อยู่ในใจนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ ในส่วนของสกิลเบื้องต้นละกันนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับ มีอะไรบ้าง มีความสามารถอะไรบ้าง และก็มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้ Google Translate นะครับ แปลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Assassin นะครับ มีสกิลอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็ทำไมผมถึงเลือกเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ต่อไปนะครับ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ ในส่วนของสกิล Assassin นั่นเองนะครับ ไปดูกันเลย
เตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stera Go Plus
โอเคนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Night Crows อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับสำหรับรายละเอียดของอาชีพ Assassin นะครับว่าทำไมนะครับผู้เล่นจำนวนหนึ่งนะครับก็ชอบอาชีพนี้มากๆนะครับแล้วก็อาชีพนี้ยังติด top ในสามนะครับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะที่มีคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับรองมาจาก Warrior แล้วก็อาชีพ Archer นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่ะไปดูกันเลย โอเคนะครับสำหรับในส่วนของสกิลนะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับสกิลแรกนะครับสกิลแรกอันนี้นะครับถ้าเกิดมองให้ดีนะครับก็จะเป็นรูปในส่วนของคนถือมีดนะครับความสามารถพิเศษนั่นก็คือสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายนั่นเองก็เป็นในส่วนของ passive ธรรมดานั่นเองก็คือการโจมตีปกตินะครับสกิลที่สองนะครับเป็นสกิลโจมตีธรรมดานะครับหรือว่าเป็นการโจมตีสกิลสองครั้งนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะทำความเสียหายให้กับศัตรูได้นั่นเองนะครับก็ระยะ cooldown นะครับอยู่ที่ห้านะครับเราก็ใช้ mana อยู่ที่เจ็ดนะครับทักษะในการโจมตีก็ปกตินั่นเองนะครับเราสามารถที่จะใช้สกิลนี้ในการทำการฟาร์มแล้วก็ทำการ bot ได้นั่นเองนะครับก็เป็นสกิลปกติที่ติดมากับ Assassin อยู่แล้วนะครับสกิลต่อมานะครับเป็นสกิลสีเขียวนั่นเองนะครับในส่วนของสกิลเนี่ยขออธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับสกิลนะครับก็จะมี tier ของสกิลตัวของมันเองด้วยนะครับก็เริ่มต้นนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็เป็นสีเขียวแล้วก็เป็นสีฟ้านะครับสีม่วงแล้วก็เป็นสีทองนั่นเองนะครับหรือว่าสีส้มนั่นแหละนะครับก็จะมี tier แต่ละ tier ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของสกิลนั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันนะครับสำหรับสกิลนี้นะครับสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็คือเพิ่ม damage ให้กับตัวละครเรานั่นเองนะครับใช้ mana อยู่ที่สิบนะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่เจ็ดวินั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของสกิลนะครับเบื้องต้นก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่นะฮะก็คือการหายตัวแล้วก็เข้าไปแทงศัตรูข้างหน้านะครับแล้วก็สกิลนี้นะครับนี่ครับเป็นการเฉาะ monster นะครับนี่สกิลแรกแทงครับสกิลที่สองนะครับแทงสองรอบนะครับประมาณนี้นะครับ มาดู skill ต่อไปนะครับสำหรับ skill สีฟ้านะครับ skill สีฟ้าอันนี้นะครับสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายนะครับด้วยการโจมตีที่เพิ่มค่า critical นะครับ mana ที่ใช้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่ สิบเจ็ด วินะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ level skill ด้วยนะครับยิ่ง skill level เยอะเท่าไหร่นะครับก็จะสร้างความเสียหายให้กับ monster เยอะเท่านั้นนะครับแล้วก็ค่า critical ด้วยนั่นเองนะครับ skill ต่อมานะครับ skill นี้นะครับบอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับก็คือสร้างความเสียหายเป็นค่า critical นะครับแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับสำหรับ ศัตรูที่โดนไปนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เสริมนะครับก็จะเป็นในส่วนของต้าน critical ระยะประชิดนะครับลบสิบนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับลบอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับในขณะที่ mana ใช้ไปแค่ สิบเก้า นั่นเองนะครับแต่ว่า cooldown อาจจะนานสักนิดหนึ่งนะครับก็โดนไปทั้งหมด สิบสาม วินั่นเองนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์พิเศษของ skill นี้นะครับก็คือติดพิษด้วยนะครับเป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับก็เป็น skill ที่สามารถเอาไว้ฟาร์ม monster ได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับ monster จะติดพิษด้วยเช่นกันนะครับอ่ามาดู skill ที่น่าสนใจนะครับระดับ tier สีม่วงนะครับสำหรับ skill นี้นะครับสร้างความเสียหายเป็นอย่างมากต่อเป้าหมายนะครับด้วยการโจมตี critical เพิ่มเติมอีกแล้วนะครับแล้วก็ความเสียหายเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในส่วนของ mana นะครับใช้อยู่ที่ สามสิบสี่ เลยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่ สิบสอง วินาทีนะครับในส่วนของ skill สีม่วงขึ้นไปนะครับจะจะใช้ mana ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ skill ต่อมานะครับก็คือ skill หน้ากากนั่นเองนะครับก็ skill นี้นะครับมีความน่าสนใจก็คือสามารถที่จะทำการใบ้ศัตรูได้นั่นเองนะครับเป็นเวลา สี่ วิด้วยกันนะครับแล้วก็ในขณะที่ mana ใช้ไปแค่ ยี่สิบเก้า นะครับ cooldown อยู่ที่ สิบหก วินะครับอันนี้ถือว่าดีเหมือนกันนะครับทำให้ศัตรูไม่สามารถที่จะทำการโจมตีได้หรือว่าใช้ skill ได้นั่นเองนะครับ skill ต่อมานะครับสำหรับในส่วนของ skill สีม่วงอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้นะครับก็คือสร้างความเสียหายเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เพิ่มค่าความแม่นยำให้กับตัวละครด้วยนะครับอันนี้ก็คือ skill โจมตีปกตินะครับ skill ต่อมานะครับเป็นรูปดาบหลายๆอันนะฮะสร้างความเสียหายเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ในส่วนของมีความเป็นไปได้นะครับที่จะลดความสามารถของเป้าหมายเป็นเวลา ห้า วินะครับอันนี้อาจจะลดพลังโจมตีหรือเปล่านะครับหรือว่าพลังป้องกันอันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่แต่ว่าติดทั้งหมดนะครับห้าวินั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะครับต้านทาน critical ลบสิบนะครับก็คือใครที่มีค่าต้านคีเยอะๆนะครับอาจจะลบไปถึงสิบหน่วยนั่นเองนะครับใช้ mana อยู่ที่ เจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่ ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ skill ต่อมานะครับนี่เลยบอกได้เลยว่าเป็น skill ท่าไม้ตายของอาชีพเรานั่นเองนะครับก็คือพันธนาการแห่งความมืดนั่นเองนะครับอันนี้ผมไปใช้ Google Translate แปลมาแล้วนะครับ skill นี้นะครับจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ผูกมัดนะครับก็คือศัตรูที่โดน skill นี้ไปนะครับอาจจะไม่สามารถเดินหนีได้นั่นเองนะครับหรือว่าเดินหรือว่าโดนล็อกขานั่นเองนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะ teleport ไปไหนได้เลยทั้งสิ้นนะครับก็โดนสาวไปนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับต้านทานคีลบไป สามสิบ หน่วยนะครับรวมไปถึงความเสียหายที่ได้รับเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้บอกได้เลยว่าจุกๆแน่นอนนะครับ skill ต่อมานะครับ skill ปกติของเรานะครับสีขาวนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ skill เนตรธรรมดาปกติอยู่แล้วนะครับเพิ่มในส่วนของความเสียหายนะครับให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะครับ skill ต่อมานะครับ skill เล็งหัวเป้านะฮะก็คือ skill ตรึงเป้าหมายนะครับ เพิ่มพลังโจมตีนะครับ critical สามนะครับแล้วก็ความเสียหายร้ายแรงบวกอีกห้านั่นเองนะสำหรับ skill นี้ skill ต่อมานะครับเป็นรูปคนใช่ไหมครับอันนี้ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างดีนะครับก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ max level อยู่ที่อันเดียวนะก็ทำให้ตัวละคร Assassin นะครับวิ่งเร็วหรือว่าเดินเร็วกว่าปกตินั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าจะดีมากๆเพราะว่าในส่วนของตัวละครนะครับแต่ละตัวเนี่ยไม่สามารถที่จะมี skill buff ได้นั่นเองนะครับ skill ต่อมานะครับม่านเงาเนี่ยเป็น skill สีม่วงนั่นเองนะครับก็หาค่อนข้างยากแล้วก็อาจจะมีราคาที่แพงมากๆนะครับอันนี้นะครับเป็น skill ที่ตัวละครของเรานะครับสามารถที่จะร่องหนได้นั่นเองนะครับเป็นเวลาเป็นเวลาสิบห้าวินะครับก็อันนี้สามารถที่จะทำการหายตัวไปทำการฆ่าพวก sniper นะครับหรือว่า archer ได้นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับสามารถที่จะร่องหนไปฆ่าในส่วนของพวกอาชีพธนูได้นั่นเองนะครับ mana ที่ใช้นะครับอยู่ที่สี่สิบนะครับระยะ cooldown อยู่ที่หกสิบวินาทีอันนี้ถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ได้รับเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะครับก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับอันนี้แล้วก็ยังมีในส่วนของการโจมตี critical เพิ่มยี่สิบหน่วยนะครับรวมไปถึงในส่วนของความเสียหายพื้นฐานนะครับเพิ่มขึ้นอีกสิบห้าหน่วยนั่นเองนะครับ อันสุดท้ายนะครับสำหรับในส่วนของ skill เบื้องต้นนะครับก็คือ skill นี้เลยนะฮะ เป็นเวลา skill นี้นะครับก็คือเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการโจมตีศัตรูนะครับหรือว่าเป้าหมายเนี่ยนะครับเป็นเวลาสิบวินาทีนะครับหรือว่าสิบเป็นเวลาสิบนาทีนะครับอาจจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับเกิดให้ เกิดสถานะพิษติดให้กับ เกิดสถานะพิษได้นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับอันนี้ผมไม่ทราบว่าสิบวิหรือว่าสิบนาทีนะครับเพราะว่าที่แปลมันสิบนาทีอันนี้ผมมองว่าน่าจะนานไปหน่อยนะครับแล้วก็ แล้วก็ในส่วนของศัตรูนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่จะลดลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของอัตราต้านทาน critical ระยะประชิดนะครับลบไปถึงสิบหน่วยเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆแต่ไม่รู้ว่า skill นี้นะครับมันหายากหรือไม่นะมันหายากหรือเปล่านะครับ อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill พื้นฐานนะครับสำหรับตัวละครของเราอีกอันหนึ่งนะครับผมขออนุญาตอธิบายเฉพาะ ผมขออนุญาตอธิบายเฉพาะที่ผมมีแล้วกันนะครับ อย่างแรกนะครับเสริมสร้างร่างกายนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของค่าพลังป้องกันสองนั่นเองนะครับให้กับตัวละครของเรานะฮะ skill ที่สองนะครับเพิ่ม skill ที่สองนะครับเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนะครับก็อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเพิ่มในส่วนของอะไรนะครับนะอาจจะเป็นในส่วนของอัตราคริหรือว่าความแม่นยำให้กับตัวละครนั่นเองนะครับอันที่สามนะครับเป็นรูปคนติดไฟใช่ไหมครับก็อันนี้นะครับเพิ่มในส่วนของการโจมตี critical ไปอีกสองหน่วยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ อันที่สามนะครับในส่วนของเพิ่มสถานะอีกเช่นกันนะครับก็ เพิ่มการหลบ เพิ่มการหลบหลีกระยะไกลอีกห้าหน่วยนะครับแล้วก็เพิ่มหลบหลีกเวทมนต์อีกห้าหน่วยก็คือ ถ้าเราโดนในส่วนของ Archer นะครับหรือว่านักเวทเนี่ยทำการโจมตีนะก็จะลดลงนะครับในส่วนของ damage ที่เราจะได้รับนั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับในส่วนของ Assassin นะครับอันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของอาชีพก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ skill พื้นฐานนะครับสำหรับอาชีพ Assassin นะครับในส่วนของในส่วนของ skill ต่อมานะครับผมคงไม่ได้รีวิวนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่ได้ค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเกิดเป็นสีฟ้ายังพอได้อยู่เนาะก็อธิบายไม่อะก็อธิบายไม่ได้ละเอียดมากแล้วกันนะครับก็มาอธิบายสั้นๆสำหรับ skill เบื้องต้นนะครับผมจะเน้นไปที่ skill ตรงนี้มากกว่านะครับรอบโจมตีให้กับตัวละครของเรามากกว่านะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าอันดับ Assassin นะครับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับหรือว่ามีคนเล่นเยอะแค่ไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอันดับเซิร์ฟเวอร์ต้นๆเลยนะครับสำหรับตัวละครที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับว่ามีตัวละครหรือว่าอาชีพอะไรบ้างนะครับอาชีพแรกนะครับจะเป็น Warrior นะครับ Archer นะครับนักเวทนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของหอกนะครับแล้วก็หอกแล้วก็เป็นในส่วนของดาบใหญ่ดาบใหญ่นะครับนี่เลยนะครับก็จะมี Assassin บ้างบางส่วนนะครับแต่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็ติด tier บนเยอะมากๆนะครับสำหรับ Assassin เนาะก็ใครนะครับที่อยากเล่น Assassin ถ้าเกิดดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอาจจะทำความเข้าใจไม่เยอะมากนะครับอาจจะมาแค่ศึกษาในส่วนของ skill เบื้องต้นแล้วกันนะครับผมไม่ได้อธิบายละเอียดอะไรขนาดนั้นนะครับก็มารีวิวให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่เห็นหรือว่ายังไม่เคยเล่นนะครับให้รู้ว่าในส่วนของ skill Assassin มันมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้อยู่แค่ สองถึงสาม skill นี่แหละนะครับสำหรับในส่วนของ Assassin นะครับเพราะว่ามันใช้ง่ายนะครับแล้วก็รวดเร็วทันใจมากๆรวมไปถึงติดค่า critical ดีมากๆนะครับใครที่อยากจะเล่นในส่วนของอาชีพที่ทั้ง พี วี อี และก็ พี วี พี ได้ในตัวเดียวกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบเป็นสายตุ๋ยนะครับหรือว่า wind walk เข้าไปโจมตีแล้วก็ถอยออกมาอย่างหล่อๆนะครับหรือว่าเท่ๆนะก็บอกได้เลยว่าอาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพที่น่ากลัวอีกอาชีพหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบแนวลอบฆ่านั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับมารีวิวในส่วนของ skill นั่นแหละนะครับแล้วก็อาวุธนะครับก็เป็นสีม่วงอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดใครเปิดจริงหาสีม่วงได้ก็จะ เติบโตไปอีกนานนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวอาชีพ Assassin เบื้องต้นในหัวข้อของ skill นั่นเองนะครับถ้าอธิบายไม่ถูกใจหรือว่าอธิบายสั้นไปหรืออะไรยังไงต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้รีบทำจริงๆนะครับขอตัวลาไปก่อนอาจจะไม่ละเอียดมากต้องขออภัยด้วยกันนะครับวันนี้ผมNutserXต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับสวัสดีครับ